จิ้มข่าอ่อน โอ้โห
นั่น
มาเป็นหัวอย่างนี้เลยเหรอยาย ข่าอ่อนฟัง อันนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ หัวใหญ่ๆ จิ้มข่าบ้านสวน ตรงฝั่งริมน้ำ ริมแดนนะคะ ป่าไผ่น้อย ไผ่กิมซุงนะคะ คุณยายขยันจริงๆเลย ตัวต้นมะพร้าวเราตายหมดแล้วนะคะ
ขุดมันได้อันโคมเอ้ย
ริมน้ำ
ได้แก่เบิดเลย
แก่แล้วอันนั้นสามใบล่ะ
ไป
ต้นไผ่เล็ก ป่ายางนานะคะ ป่ายางนา2 ปี บ้านสวนเรา ดูต้นมะพร้าวเรานะคะ
เอาน้ำอี
ตายหมดเลย
ปลูกบ่ได้ ได้ว่าเนาะ
จักต้นใดบุ
ตาย กูบอกแล้วอย่าขุดนะ กำลังออกหน่อนี่ สับหน่อมันยังวะ
สับหน่อมัน ปลูกบ่ได้บ่ มันอ่อนโพด
ก็ได้ บ่ได้ มันอ่อนอยู่ ไป
อายายจะไปเอาฝรั่ง
เฮ็ดหยัง
จะไปเอาฝรั่งต้นนู้น คันล้อมแล้วนะคะ ดูน้ำไหล ดูหนูทำรังใส่นะคะ ดู หนูขุดรู ปิดคลองน้ำเราหมดเลย ต้นฝรั่งเรา สุกแล้ว ฝรั่งไส้แดง ต้นมะนาวนะคะ ฝั่งคันล้อม ฝั่งคันล้อมทุ่งนา ต้นมะนาวเรา คุณยายหาจิ้มขา